กฎแห่งความสำเร็จ กฎข้อที่ 1 อย่ายอมแพ้ กฎข้อที่ 2 อย่าลืมกฎข้อที่ 1 ตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จก็จะคงอยู่ตราบนั้น สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมิงใหญ่เล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ผมมีนิทานเต่าผู้ซื่อสัตย์กับราชาแห่งป่ามาเล่าให้ฟัง ลองไปรับฟังกันได้เลยครับ นิทานเรื่อง เต่าผู้ซื่อสัตย์กับราชาแห่งป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกทางทิศเหนือของขุนเขาสูง มีผืนป่าใหญ่เขียวชอุ่มกว้างไกลสุดตา เสียงนกนานาชนิดร้องขับขานยามเช้า แสงแดดลอดผ่านยอดไม้กระทบพื้นดินเปียกชื้น ที่นั่นคือ ป่าหิมวัน ดินแดนที่สัตว์ทุกชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข กลางป่ามีสระน้ำใหญ่ใสสะอาด น้ำเย็นเฉียบจนเห็นพื้นทรายข้างล่าง รอบสระนั้นเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำมากมาย ทั้งปลาตัวใหญ่ เต่าตัวอ้วน และกบเขียวร้องระงมในยามฝนตก แต่ในเหล่าสัตว์น้ำทั้งหมดนั้น มีเต่าตัวหนึ่งโดดเด่นที่สุด ชื่อของมันคือ เจ้าทรัพย์ เต่าผู้ซื่อสัตย์ สุขุม และไม่เคยโกหกใครเลย เจ้าทรัพย์จะตื่นเช้าเสมอ มันจะคลานช้าๆ ออกจากโพรงเล็กข้างโขดหิน แล้วมองเห็นเพื่อนๆสัตว์ทั้งหลายออกหากิน ลิงแก้วโหนไม้หัวเราะร่า เจ้าเต่าเอ๋ย เจ้าช้าขนาดนี้ไม่ทันใครหรอก วันนี้มีผลไม้หล่นเต็มพื้น เจ้าไปถึงก็คงเหลือแต่ก้าน เจ้าทรัพย์หัวเราะเบาๆ ช้อก็จริง แต่ถ้าเราไม่หยุดเดิน เราก็ถึงที่หมายเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายต่างหัวเราะ แต่ไม่มีใครเกลียดชังเต่าเลย เพราะมันไม่เคยโกรธ ไม่เคยพูดร้ายใครเลย วันหนึ่ง มีข่าวลือสะพัดไปทั่วป่าว่า ราชาแห่งป่าตัวใหม่ได้ขึ้นครองตำแหน่งแทนราชาเก่าที่สิ้นไป ราชาองค์ใหม่คือพญาอินทรีทอง ผู้ทรงอำนาจและมีสายตาแหลมคม อินทรีทองบินโฉบผ่านยอดไม้ด้วยปีกที่ใหญ่ดังเมฆ มันประกาศเสียงก้องทั่วป่า ตั้งแต่วันนี้ข้าจะเป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งปวง ใครทำผิดกฎ ข้าจะลงโทษโดยไม่ปราณี สัตว์ทั้งหลายต่างหวาดกลัว เพราะราชาองค์นี้เด็ดขาดไม่เหมือนราชาเก่าที่เมตตา แต่เจ้าทรัพย์กลับไม่หวั่นไหว มันคิดว่าราชาใหม่ก็ต้องการความเคารพ เราแค่ทำดีตามทางของเรา ไม่กี่วันต่อมา งูเขียวเจ้าเล่ห์ชื่อขุนเลื้อย เห็นว่าอินทรีทองทรงอำนาจ จึงคิดจะทำตัวสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์ ท่านราชา ข้ามีข่าวสำคัญ งูเลื้อยเข้าไปกระซิบ มีสัตว์ปังตัวไม่เคารพท่าน แถมยังพูดจาดูหมิ่นอีกด้วย อินทรีทองถามเสียงเข้ม ใครกัน เจ้าเต่าที่อยู่สระน้ำกลางป่า ข้าได้ยินมันพูดกับพวกกบว่า ท่านโหดร้ายไม่ต่างจากพายุที่พัดทำลายรังนก อินทรีทองตาแดงวาบ หากมันกล้าพูดเช่นนั้นจริง ข้าจะลงโทษมันให้เข็ด ขุนเนื้อยิ้มอย่างพอใจ แผนของมันสำเร็จ วันรุ่งขึ้น อินทรีทองบินลงมาที่สระน้ำ เสียงปีกดังฮือจนผิวน้ำกระเพื่อม เจ้าเต่า เจ้ากล้าว่าข้าโหดร้ายใช่ไหม เจ้าทรัพย์ตกใจแต่ยังสงบ ข้าไม่เคยพูดเช่นนั้นเลยท่านราชา ข้าเคารพในอำนาจของท่านเสมอ อินทรีทองไม่ฟัง มีพยาน งูเขียวเล่าให้ข้าฟัง สัตว์ทั้งหลายเริ่มมามุงดู ต่างพูดคุยกันเสียงเบา เจ้าทรัพย์ได้แต่มองรอบๆ แล้วกล่าวช้าๆ หากข้าทำผิดจริง ขอให้ท่านลงโทษ แต่หากข้าบริสุทธิ์ ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน อินทรีทองจ้องเต่าด้วยสายตาคม แล้วสั่งให้ขุนเลื้อยนำพยานมาพิสูจน์ คืนนั้นฝนตกหนัก ลมแรงจนต้นไม้ลู่โค้ง เจ้าทรัพย์นั่งอยู่ใต้หินใหญ่ เศร้าแต่ไม่โกรธ เราถูกกล่าวหา แต่เราไม่โกหก เราต้องอดทน ขณะนั้นเอง นกกระรางตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ได้ยินทุกอย่างในวันที่งูโกหก มันบินฝ่าฝนไปยังรังของอินทรีทอง ท่านราชา ข้ามีสิ่งจะบอก ความจริงแล้ว เต่าไม่ได้พูดเช่นนั้น ข้าอยู่ที่นั่นในวันนั้น งูเขาโกหกท่าน อินทรีทองนิ่งไป มันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองตัดสินเร็วเกินไป วันรุ่งขึ้น อินทรีทองบินไปหาขุนเลื้อย เจ้ากล้าโกหกข้าใช่ไหม งูตกใจพยายามหนี แต่พญาอินทรีคว้าขึ้นไปบนฟ้า แล้วปล่อยตกลงสู่หุบเหวลึก เสียงงูหายไปในความเงียบ อินทรีทองบินกลับมาหาเจ้าทรัพย์ เต่าเอ๋ย ข้าได้รู้แล้วว่า ความซื่อสัตย์ของเจ้ามีค่ามากกว่าคำพูดใดๆ จากนั้นราชาแห่งป่าประกาศต่อสัตว์ทั้งหลายว่า ต่อไปนี้ผู้ซื่อสัตย์จะได้รับเกียรติสูงสุดในอาณาจักรของข้า เจ้าทรัพย์ไม่พูดอะไร เพียงยิ้มช้าๆ มันยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม ไม่หลงในชื่อเสียงหรือเกียรติ สัตว์ทั้งหลายเริ่มหันมาทำความดีและพูดความจริง ป่าหิมวันกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ข้อคิดจากนิทาน ความซื่อสัตย์อาจทำให้เราช้ากว่าผู้อื่น แต่สุดท้ายมันจะพาเราไปถึงจุดหมายโดยไม่ต้องกลัวสิ่งใด เต่าผู้ซื่อสัตย์ไม่ต้องใช้ปีกบินสูง ไม่ต้องมีเสียงคำราม แต่หัวใจของมันมั่นคงยิ่งกว่าใครในป่าทั้งหมด ถ้าชอบนิทานแนวนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ นิทานเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอมาฟังพร้อมกันได้เลยกับสมิงใหญ่เล่าเรื่อง สวัสดีครับ